สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องเผากลับมาด้วยลุคที่แบบว่าหวานๆอย่างนี้นะคะ แน่นอนค่ะต้อนรับเทศกาลวัน valentine อย่างนี้นะคะ ก็เป็นลุคประมาณนี้นะคะ ใช้เครื่องสำอางที่ถูกและดีทุกตัวเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าแต่งยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ อย่าตกใจหน้าสด <laughs> ค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าสดอย่างนี้นะคะ หลังจากที่ลงบำรุงผิวแล้วก็ กันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ รองพื้นที่ถูกและดีสำหรับเรานะคะ ก็จะเป็น จิง Bourjois Healthy Mix Foundation ตัวนี้นะคะ ใช้ดีแค่ไหน มันหมดแล้วปั๊มแล้วไม่ออก ฮัลโหล ลูกแม่ โอเค รองพื้นตัวนี้นะคะ ก็จะให้ความบางเบาแล้วก็เป็นผิวนะ ดูไม่โบ๊ะ ดูไม่หนักหน้าค่ะ ดีมากๆ ชอบมากค่ะสำหรับรองพื้น drugstore นะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆเลย สามารถใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ สบายผิวมาก จากนั้นก็ลงคอนซีลเลอร์เป็น ซี เอ ตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้องมีการ contour หน้าเกิดขึ้นค่ะ เพื่อความมีมิติของใบหน้าเรานะคะ แต่เราจะใช้แบบครีมค่ะ เพื่อความเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็หลีกเลี่ยงการที่มันจะไม่เป็นปื้น ไม่เป็นแป้งหนาๆนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Ustar Signature ทรี in วัน Concealer นะคะ ตัวที่เราใช้บ่อยมากที่สุดนะคะ ก็คือสีเข้มตรงนี้ค่ะ เคยทำรีวิวไปแล้วนะ ตัวของถูกและดีนะคะ ที่ราคาไม่เกิน สองร้อย บาท หาซื้อง่ายในเซเว่นด้วย ต่อไปนะคะเราก็จะใช้เป็นแป้งเซซานสีชมพูอันนี้ค่ะ มากดทับรอยสิวนะคะ แบบว่าให้มันปกปิดเพิ่มขึ้น อาจจะไม่ต้องกลบสิวแบบมิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกจุดนะคะ อย่างรอยสิวตรงนี้นะคะ คือแบบมันปูดนูนมากเข้าใจไหม เราก็ต้องทำใจอะ แล้วจะให้น้องเผาปิดให้หมดทุกจุดคือ เผาทำไม่ได้อะเพราะไม่งั้นอะหน้าเราจะต้องแบบหนามากแบบนางเอกลิเกอะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาเซตแป้งกันค่ะ วันนี้จะใช้แป้งตลับน้อยน่ารักอันนี้นะคะ Sassy Sweet นะคะ Magic Blur Powder Pack ค่ะ ตลับเล็กน่ารักนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแป้งอัดแข็งนะคะ ที่เขาเคลมว่าจะช่วยในเรื่องของการเบลอรูขุมขนได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราใช้แป้งตัวนี้ไปเดทเนี่ย เราไม่ต้องกังวลเรื่องรูขุมขนเลยค่ะ หน้าเราจะเนียนมากขึ้นนะคะ เพราะมันเป็น Blur Powder Pack นั่นเองค่ะ แล้วก็แอบใช้พับตรงใต้ตานะคะ จากนั้นนะคะเรามาเขียนคิ้วกันค่ะ คิ้วนี้นะคะเราอยากได้แบบว่าฟุ้งๆเบลอๆนะคะ เป็นธรรมชาติที่สำคัญ คิ้วที่ดูฟุ้งนะ มันจะทำให้เราหน้าดูเด็กลงค่ะ หน้าเราจะดูซอฟต์ลง หน้าดูเด็กลง นะคะ จะใช้แบบฝุ่นของ Etude House อันนี้นะคะ ซึ่งมันลบเลือนหายไปแล้วแบบว่าใช้มันแบบ อย่างบ้าคลั่งนะคะ เปิดเข้ามาจะเป็นข้างในเยินยิ่งกว่าคิดดู เราก็จะใช้แปรงฟูๆที่เขาให้มานะคะ ก็จะปัดไปตามรูปทรงคิ้วของเราเลยค่ะ หาย แค่นี้ก็ดูแบบเหมือนมีคิ้วแล้วนะ ตัวนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วของไดโซะนะคะ จะเป็นหัวแบบว่าหัวเล็กจิ๋ว เติมแค่ตรงที่มันแบบจำเป็นจะต้องเติมจริงๆ หาย คิ้วมันดูเป๊ะไปหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจให้มันชัดขนาดนี้ ได้คิ้วมาแล้วนะคะ เรามาแต่งตากันค่ะ จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นซิวนา shimmer หกสีของซิวนาอย่างนี้นะคะ สีมันสวยแล้วก็วิ้งดีนะคะ ก็เลยชอบจะใช้สีออกชมพูชมพูนี้นะคะ ก็จะลงไปช่วงชั้นพับตานะคะ แล้วก็ชมพูนะคะ ผสมสีขาวอย่างนี้นะ ลงหัวตา งานแบ๊วต้องมานะคะ ตาวิ้งวิ้งตาตื่นตื่นนะ เอามาแต่งตาก็ได้นะคะ ปัดเป็นไฮไลท์ด้วยก็ได้ นี่ วิ้งนางสวยจริงๆนะคะ ไฮไลท์จมูกด้วยก็ได้ จบไปการนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้ palette อันนี้นะคะ ของซีเวนาเหมือนกันค่ะ จะเป็นสี matte ทั้งหมดเลย ก็ใช้สีน้ำตาลประมาณนี้นะคะ คัดเบ้าแบบเบาๆ ฟุ้งๆ โอ้ ฉันจุ่มสีมาเยอะเกินไปนะ Oh my god Oh my god เฮ้ย มันฟุ้งเกินไปหรือเปล่าคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลสีเดิมเลยนะคะ ลงมาที่ขอบตาด้านล่างด้วย ใช้สีสว่างสว่างสีแมตต์อันนี้นะคะ เราก็จะใช้พาเลตนี้ให้มันจบไปในทีเดียวเลยนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลอ่อนๆตรงนี้นะคะ งัดดั้งดั้งอันน้อยนิดของน้องเผานะคะ งัดมันให้เท่าที่มันจะงัดได้ อาจจะแบบลงสี contour จมูกแค่ช่วงช่วงปลายนะคะ ถ้าแบบขึ้นไปถึงหัวคิ้วเดี๋ยวมันจะดูเยอะเกินไป จากนั้นนะคะเราก็ดัดขนตาค่ะ เราก็มาต่อกันที่การเขียนอายไลเนอร์ค่ะ วันนี้จะเลือกใช้แบบดินสอนะคะของ Essence นะ ตัวนี้ก็เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอสีน้ำตาลนะคะ วิงหางออกมาแบบเล็กน้อย ได้อายไลเนอร์แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาปัดมัสคาร่ากันค่ะ มัสคาร่าของไดโซตัวนี้นะคะ ก็ใช้ดีนะ ปัดแล้วก็เรียงเส้นดี แล้วก็ กันน้ำได้พอประมาณหนึ่งนะคะ แต่เราชอบตัวนี้เพราะว่ามันปัดแล้วเรียงเส้นดี เห็นไหมคะ นี่ขนตาของเรา นี่หกสิบบาท มัสคาร่าไดโซได้มาอย่างนี้เลยค่ะขนตา ปัดแก้มกันนะคะ วันนี้จะใช้สีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Candy Doll นะคะ จะเป็นชมพูแบบบานเย็นเลยอะ เป็นชมพูแบบ shocking pink เลยนะคะ แต่ว่าสีแบบนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เราก็ปัดเบาๆเอานะ มันจะได้ความแบบเป็นเลือดฝาดแบบธรรมชาติมาก ปัดนิดเดียวเราก็ได้สีสันขึ้นมาแล้ว มันจะหนักมือไปด้วยนะคะ หายแดงไปเปล่าวะ เอาแปรงปัดออก blend สี ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นลิปสติกแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ลิปสติกที่เราได้มาจาก Ustar นะคะ เป็นรุ่น Signature Selfie Reflection Lipstick ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะเขาส่งมาให้หมด ห้า สีด้วยกันนะคะ เป็นสีแบบประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าช่วงหลังๆมานี้นะคะ เราจะเห็นว่าเครื่องสำอางของ Ustar เนี่ยก็มีหลายตัวนะที่มีขายอยู่ในเซเว่นนะคะ แล้วก็เรามองว่าหลายๆตัวนะเขาแบบว่ามีการพัฒนาแบบดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งเรื่อง packaging นะคะ แล้วก็เรื่องคุณภาพ ถ้าเกิดว่าใครที่มองหาลิปสติกดีๆ สักตัวหนึ่งในเซเว่นนะเราก็แนะนำเป็นลิปสติกของ Ustar รุ่นนี้เลยค่ะ เนื้อดีสีสวยนะคะ ลิปสติกรุ่นนี้นะคะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่า Signature Selfie นะคะเขาก็จะเคลมเรื่องทาแล้วถ่ายรูปสวยนะคะ แล้วก็ให้สีสันที่ชัดเจน มีฝีปากอวบอิ่มนะคะ ไม่ตกร่อง ซึ่งเราก็เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าทาแล้วเนี่ยสีไม่ตกร่องเลยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็pigment ชัดด้วย จากนั้นค่ะเราจะมาใช้เบอร์สองนะคะ ที่เป็นออกแดงหน่อยนะ เติมลงไปด้านในนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าขอฉีดสเปรย์น้ำแร่พี่แพรรี่พายน้ำแร่พี่แพรนะคะ พี่แพรแพรรี่พายนะคะ ขอสเปรย์สักนิดหนึ่ง <sighs> สดชื่น แล้วก็ทำให้ลุคของเราดูไม่แบบว่าหนาหนักเป็นแป้งๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าต้อนรับเทศกาล valentine นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวให้มันแบบหวานอะไรขนาดนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นตัวของตัวเองก็ดีที่สุดแล้วละค่ะ แต่ว่าเราก็มาแต่งให้ดูนะคะ เป็นลุคอะไรประมาณนี้นะ ให้มันเข้าธีมกับ valentine สักนิดหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในเทศกาลวัน valentine นี้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีคู่ไม่ได้ไปเดทนะ ก็อย่าเสียใจไปค่ะ แต่งตัวแต่งหน้าทำผมนะคะ สวยๆเลิศๆนะคะ แล้วก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนสาวก็ยังได้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe ติดตามนะคะ น้องเผาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปพูดคุยกันในแฟนเพจด้วยนะคะ WANAPOW ค่ะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ความแบบม้วนผม มีตุ้มหูแบบ เล็กๆสร้อยเล็กๆ หวาน หวานมากค่ะน้องเผา